สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับพลอยนะคะเอ่อเป็นคลิปที่พลอยจะมาพูดคุยถึงเรื่องแจกที่พลอยบอกว่าจะแจกคอลลาเจนใช่ไหมแล้วก็จะจับผู้โชคดีในภายในวันที่ ยี่สิบ ก็คือว่าพลอยอ่ะ อ่านคอมเมนต์แล้วเยอะมากนะคะสำหรับคนที่อยากได้รับรางวัลเนี่ยมันมีแค่สามรางวัลเท่านั้นแล้วก็ต้องมี The Winner ถูกไหมแล้วทีนี้พรุ่งนี้พลอยจะมาจับฉลากนะคะจะมาจับให้ดูกันสดๆเลยว่าแต่พลอยจะเขียนรายชื่อทุกคนลงไปในกระดาษเล็กๆนะคะแล้วก็ม้วนเป็นฉลากแล้วก็จกขึ้นมานะคะแต่ว่าจะถ่ายให้ดูเลยนะคะว่าจกใครได้บ้างสามคนเท่านั้นนะคะ พลอยบอกเลยว่าคอมเมนต์ทุกคนน่ะมีความหมายแล้วก็พลอยอ่านแล้วรู้สึกดีนะคะที่คนอยากได้แล้วก็บอกว่าอยากขาวใสเหมือนพลอยนู่นนี่นั่นนะคะวันนี้พลอยก็เอาผิวมาให้ดูอีกแล้วว่าผิวพลอยเป็นไงนะคะไม่ได้พอกด้วยนะ คือไม่ได้พอกนะคะนี่คือผิวจริงๆ อ่ะแล้วก็ จะมาพูดถึงเรื่องสักคิ้วสามมิตินะคะก็คือที่ที่พลอยสักเนี่ยชื่อว่าร้านเสริมสวยยาดานะคะ ช่างเนี่ยก็คือป้ายาดานะคะก็คือเป็นป้าของพลอยนั่นเองก็คือเป็นแม่ของเพื่อนนะคะก็ราคาสักตอนที่พลอยสักเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน บาทแต่ว่าตอนนี้คุณป้านะคะบอกว่า สั่งอุปกรณ์มาใหม่หมดเลยนะคะก็คือยกเครื่องเลยแล้วก็ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะก็สามารถ ไลน์มาสอบถามพลอยได้เลยเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องจองคิวล่วงหน้านะคะ ร้านของคุณป้าเนี่ยอยู่ที่รามหนึ่งนะคะซอยราม หนึ่งร้อยเก้าสิบทับสองนะคะถ้าใครเคยไปแล้วก็จะรู้ว่าคุณป้าเนี่ยเป็นช่างที่ friendly แล้วก็น่ารักมากๆนะคะไปถึงร้านเนี่ยคุณป้าก็จะดูแลอย่างดีเลยนะคะทั้งอาหารขนมนมเนยโหแบบมีความสุขมากนะคะแล้วก็คุณป้ามือเบามากนะคะสำหรับตัวพลอยเองเนี่ย ถามว่าเจ็บไหมมันก็จะแบบจืดๆอะเข้าใจป่ะเออเนี่ยคือคิ้วพลอยอะคือเขียนนะแต่ว่าก็ไม่เขียนเยอะคือถ้าไม่เขียนเลยอะก็ไม่ใช่ว่าคนเป็นคนไม่มีคิ้วนะคะ ก็คือเวลาเราไม่แต่งหน้ามันก็ทำให้หน้าเราดูมีอะไรใช่ป่ะเออก็ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าคนเราอะเราไม่แต่งหน้าอย่างน้อยมีคิ้วอะก็โอเคแล้วไปไหนมาไหนได้แล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอะพลอยคิดว่าคิ้วสามมิติอะเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็ ถ้าใครไปเจอราคาที่แบบแพงสู้ไม่ไหวนะคะ สี่พัน บาทนะกับป้ายาดานะคะเพราะว่าโอเคเลยแหละแล้วพลอยสักมาสองปีแล้วไม่เคยไปเติมสีเลยนะคะซึ่งอยู่ได้นานมากคือถ้าแบบใครเคยเห็นรูปหน้าสดพลอยก็จะเห็นว่าพลอยมีคิ้วเป็นทรงคิ้วอยู่อย่างนั้นเลยนะคะแล้ว ถ้าใครสนใจก็นั่นแหละเดี๋ยวพลอยทิ้งไลน์ไว้ให้แล้วไลน์มาสอบถามพลอยได้นะคะมีสักปากสักหัวนมชมพูทุกอย่างเลยนะคะโอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจับฉลากผู้โชคดีคอลลาเจนกันนะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องสักคิ้วสามมิติเนาะอืมถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะแอดไลน์มาถามพลอยได้เลยนะคะ เออแล้ววันนี้เนี่ยพลอยก็ จะมาแพ็คของนะคะส่งให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าคอลลาเจนที่โอนเงินมาแล้วล็อตนี้ก็เยอะอีกเหมือนเดิมนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ช่วยอุดหนุนนะคะอืม แล้ว เรื่องของแจกพลอยก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อแล้วก็มีอะไรอีกนะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะพลอยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่สำหรับพลอยอ่ะ ถึงผู้ติดตามจะขึ้นวันละร้อยคนอะแต่สำหรับทุกสำหรับพลอยทุกคนมีความหมาย คือถ้าไม่มีหนึ่งคนก็จะไม่มีสองคนไม่มีไม่มีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วว่ายิ่งหนึ่งคนทุกคนสำคัญ ยิ่งหนึ่งคนทบกันทบกันยิ่งมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจากใจเลยนะคะ อืมแล้วเดี๋ยวพอเออพอจะอัปเดตอาการทำหน้าอกให้ฟังก็คือ มีคนถามพลอยเหมือนกันว่าเออหมอเทพเนี่ยทำสวยแต่เย็บแผลไม่สวยจริงไหม อันนี้พลอยขอความคิดเห็นส่วนตัวนะคะพลอยคิดว่าแผลเนี่ยมันเป็นแผลที่เปิดใหญ่เหมือนกันนะ แล้วความรู้สึกพลอยพลอยก็ว่าแผลไม่สวยแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยราคามันถูกที่สุดในประเทศไทยถูกที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณหมอจะมาปาปานีตตัดเย็บมันอยู่เนี่ยพลอยคิดว่ามันก็คงไม่โอเคกับเขานะคะ คือถ้าอยากได้แผลสวย อยากได้เอ่อไม่ต้องเจ็บมาก ไม่ต้องพักฟื้นนานก็ราคา แปดหมื่นอัพเป็นแสนนะคะ อันนั้นแนะนำแล้วก็ เอ่ออาการตอนนี้พลอยไม่เจ็บหน้าอกแล้วนะคะ ก็สบายตัวแล้วแต่ว่ายังตึงๆแขนยังยกแขนแบบได้แค่นี้นะคะ ยังยกไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปตัดไหมอีกนะคะอืมแล้วหลายๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไลน์มาถามพลอยได้นะ ก็คือบางทีเราอาจจะตอบช้าหรือบางอารมณ์พอพูดตรงเลยบางอารมณ์พลอยอาจจะตอบกวนตีนไปบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันเป็นเรื่องจริงก็อย่างเช่นแบบเอ่ออันตรายไหมคะ มีอย.ไหม อันนี้พลอยขอบอกเลยว่าทุกอย่างที่พลอยประกาศออกไป ที่พลอยพาเพื่อนไปทำหรือเปิดหารอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างพลอยทำมาด้วยทั้งนั้นคิ้วเนี่ยเหมือนเรื่องคิ้วพลอยก็สักมาด้วยจริงๆพลอยสักเองพลอยถึงแนะนำเอ่อโบท็อกฟิลเลอร์พลอยก็ฉีดที่นี่จริงๆพลอยก็เลยมาบอกต่อแนะนำให้ไปด้วยกันนะคะ อืม ก็ตามนี้นะคะก็ ถ้าของไม่ดีพลอยก็คงไม่มาแนะนำเนาะเออถ้าแบบฉีดแล้วเราเป็นอะไรเงี้ยแล้วจะบอกคนอื่นทำไมจริงปะเออแล้วก็ยังมีหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะว่าโบท็อกกับฟิลเลอร์ต่างกันยังไงย้อนไปดูคลิปข้างล่างนะคะพลอยบอกไว้แล้ว แล้วก็ยังมีบางคนแบบงงๆว่าเฮ้ยพี่โบท็อกฉีดแล้วขาวเฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะโบท็อกเนี่ยช่วยลดกรามทำให้หน้าผากตึงลดตีนกานู่นนี่นั่นนะคะ ก็ฟิลเลอร์ก็จะเป็นการเติมเต็มเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเติมร่องจมูกเอ้ย <laughs> เติมร่องจมูกร่องแก้มนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อรอยหลุมสิวอะไรก็ได้หมดเลยนะอืมก็ตามนี้นะคะ ส่วน meso fat ตอนนี้ก็ กำลังจะพอกำลังจะไปทำนะคะ ก็คือเป็นการลดไขมันส่วนเกินช่วงนี้นะคะ แล้วก็พวกเหนียงอะไรเงี้ยลดได้นะคะ ก็ สนใจก็อย่าลืมนะคะ add ไลน์พอมาถามได้สารพัดอย่างมาก คือตอนนี้พลอยพยายามจะบอกทุกคนให้หมดว่า อะไรตรงไหนทำยังไงบ้างนะคะ แต่ก็ขอไปทีละอย่างแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็รวมๆแล้วก็เป็นเรื่องสักคิ้วนะคะอ่าแล้วก็เรื่องจับรางวัลคอลลาเจนพรุ่งนี้ โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือจะบอกว่า <laughs> เอ่อไอเรื่องที่ request มาว่าบอกอยากให้แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพลอยว่าสักวันหนึ่งว่างๆนะ เออพลอยจะทำให้อย่างแน่นอน คือพลอยบอกเลยว่าพลอยเป็นคนแต่งหน้าช้า แล้วก็ บางทีทรงผมอะในรูปมันดูสวยมากเลยนะ แต่คือบางทีมันความเป็นจริงมันยุ่งมากอะเออ แล้วพลอยก็เลยแบบไม่รู้จะมาสอน how to ยังไงนะคะ อยากอยากให้เข้าใจนิดนึง ก็จะพยายามทำมาให้ดีที่สุดนะคะ โอเค นี้จบจริงแล้ว บ๊ายบาย